ครับ อันนี้เรามาเยี่ยม เจ้าทาโร่นะครับ ทาโร่อยู่ ล็อกที่หนึ่งนะครับ โอเค งั้นเจ้าดำ อันนี้เจอเจ้าดำนะครับ ประดู่เข้มนะครับ เจ้าประดู่ นะครับ น้องๆถามถึงนะครับ ยังอยู่นะเจ้าดำนะครับ ให้ลูกหลายชุดแล้วนะครับ ครับ สายป่าทำใจเลยนะครับ นี่ครับ ที่เลือดเข้มๆนะครับ หางจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เขาถ่ายขนนะครับ อาจจะตื่นนิดๆนะครับ แล้วก็ถ่ายขน ตัวนี้อายุสี่ปีนะครับ เขาจะสลับลงดินแล้วก็ขึ้นกรงนะครับ ช่วงนี้เขาถ่ายขนเขาจะอ่อนแอนะครับ เราก็เลยเอาขึ้นกรงนะครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมตัวนี้อีกตัวนะครับ ครับผม ครับข้างล่างจะปล่อยโล่งนะครับ ข้างๆจะเป็นกันยุงนะครับ กันยุง เจ้าเยียครับ เจ้าเยีย วันก่อนเจ้าเยียอยู่ที่พื้นนะครับ อันนี้เราเอาขึ้นกรงเขานะครับ ให้เขาพัก เดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับ นี่ก็เป็น ประดู่แดงนะครับ ประดู่แดงนะครับเนี่ย หางยาวนะครับ ถ่ายขนจบแล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับ มาดูนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตกใจนะครับ เดี๋ยวจะดูข้ามๆไปดีกว่า นี่ก็เจ้าเด็กประดูนะครับ เปิดประตูเลยนะครับนี่เจ้าประดูนะครับ เจ้าเบี้ยนะครับ นะครับ เราผสมเบี้ยนะครับ พออยู่บนกรงพอเข้าคู่แล้วเราก็จะลงที่พื้นนะครับ นี่เจ้าเบี้ย ดูคร่าวๆดีกว่านี่ครับ นี่จะเป็นไก่หางยาวนะครับ รู้สึกก็จะไม่ค่อยสบายอะไรจะพาเขาลงพื้นนะครับ จะลงพื้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลงพาลงพื้น นี่เขานี่ขี้ตกใจนะครับ นี่เจ้าอินเดียนะครับ ตกใจมากครับ นี่ก็เจ้า นี่ก็เจ้าเบี้ยนะครับ นี่เจ้าเบี้ยนะครับ ครับนี่เจ้าเบี้ยฮะ เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะครับ เป็นต่อคลิปที่สามนะครับ